คลิปนี้ภูมิใจเสนอเลยนะครับเฟอร์รารี่2ล้อนะ ค่ายแดงจากอิตาลีนะครับดูคาตี้ ตัวนี้ Panigale 959 นะครับ สวัสดีครับผมอ้น JC BIGBIKE นะ พามาชมซุปเปอร์สปอร์ตโอ้โห บอกเลยว่า สีแดงแรงฤทธิ์นะครับ ทรงดีมากๆเลย ตั้งแต่เปลี่ยนพื้นนี่รถเราโหดขึ้นเยอะเลยนะไอ้ยะอ่ะ เป็นไง ให้ดูแวบๆแรกก่อน โอ้ มันสวยจริงๆนะ รถคันนี้นะครับ รถปี 2017 แท้ที่สำคัญเป็นรถมือเดียวซะด้วย นี่ พามาชมของแต่งคร่าวๆกันดีกว่า เดี๋ยวเปิดไว้ก่อน 300,000 กว่าบาท ไม่ต้องเลข 4 นะ 300,000 กว่าบาทนะครับ แต่งขนาดนี้แล้วก็ไมล์น้อยด้วยอ่ะมาดูกันชิวหน้าแต่งนะครับ เป็นชิวหน้า bubble สี smoke สวยๆเลย ไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้หน้าตาอย่างนี้น่าจะยี่ห้ออะไรนะ NRC อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแพงๆอ่ะ นี่เห็นอย่างนี้คู่ละ 5,500 นะผมไปดูราคามาแล้วโคตรแพงโคตรเวอร์นะของดูคาตี้เวอร์หมดอ่ะ อันนี้ปกตินะครับคาร์บอนบังโคลนเป็นคาร์บอนนะครับ อันนี้เดี๋ยวนะอันนี้หุ้มอันนี้หุ้มคาร์บอน แต่เป็นคาร์บอนแท้นะจานดิสสวยๆเลยเรียบๆแทบไม่สะดุดนะครับ ยางสายฟ้านะครับ ตัวนี้ยางปี 20 เดี๋ยวขอดูข้างหน้าหน่อยข้างหลังดูแล้วว่า 20 ข้างหน้านี่เบอร์อะไรวะน่าจะเบอร์เดียวกันแหละโอ้มองไม่เห็นแล้วตรงนี้ ไม่มีจุดแล้ว เอาเป็นว่า น่าจะปี 20 นะครับ ปั๊ม ติดรถเลยซีลไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับมีกาด หม้อน้ำแต่อาจจะมองไม่เห็นนะมืดๆนิดนึงนะ ไล่มาดูเลยครับข้างๆรถสวยงามท่อ full system นะครับ Termignoni นี่ full system ดังดีเลยนะบอกให้นี่ ห้องเครื่องสวยๆเนียนๆพักเท้าแต่งนะครับคามูอิ เนียนๆเลยนะครับเหลี่ยมมุมดีนะกระทุ้ง Brembo นะ ครอบท่อนะครับเป็นคาร์บอนอันนี้ pure อันนี้ pure คาร์บอนนะครับ swing arm สวยๆเลย เนียนๆเลยปั๊มหลังก็ Brembo นี่เป็น spool หลัง Lightech นะครับ นี่ยางหลังเบอร์200 ปี 20ลายเดียวกัน นะ เป็นไงแล้วก็มาดูอะไรนะมันชื่ออะไรวะบังโคลนกันดีดหลังกันดีดหลังก็เป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็ท้ายนี่ NRC เป็นไฟเลี้ยวเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวก่อนเปิดไฟเลี้ยวให้ดู ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว ฮะ เป็นไง ไฟเลี้ยวดูคาตี้ แนบๆอย่างนี้นะครับโอ้โหเป็นแถบเลย เบรกให้ดูหน่อยป๊าบสวยงาม นะ อ่ะไปดูข้างๆกัน นี่ บังสเตอร์ตัวเล็กนะครับคาร์บอนอีกแล้ว โอ้โหสติกเกอร์ยังอยู่เลยนี่ร่อนเริ่มร่อนแล้วเริ่มร่อนแล้ว อ่ะโซ่สเตอร์นะครับตึงๆไม่ต้องห่วงไมล์แค่หมื่นกว่าแน่นอน นี่ สวยๆเลยครอบโช้คคาร์บอนอีกแล้ว มือคลัตช์ไอ้กัวกดคลัตช์นะครับ CNC Racing บอกเลยว่าอย่างนิ่ม Quick Shifter 0เนี่ยกล้องทันไหม Quick Shifter 0นะตบปักๆนี่ ตัวนี้มี Quick Shifter ติดมาด้วยนะครับ อ่ะ สีสันสวยงามเลยนะเอาเดี๋ยว เอาไม่เป็นไรเดี๋ยววนไปทางนู้นเลยให้วนไปทางนู้นก่อนอ่ะเป็นไงรถรอบคันบอกเลยว่า สวยงามนะตามท้องเรื่องจริง นะครับนี่ ครอบกุญแจนี่ก็คาร์บอน คาร์บอนหลายชิ้นมากครอบถังนะครับนี่ก็คาร์บอนอันนี้ pure คาร์บอนแล้วก็ ฝาน้ำมันแบบ quick release ของ TWM แน่ มาดูท้าย โครงท้ายนี่ก็คาร์บอนนะครับพร้อมครอบตูดซิ่งเป็นไง โอ้โหสุดยอดคันนี้คาร์บอนหลายชิ้นสวยงามมากๆเลยนะ มาดูหน้าไมค์กันดีกว่าดูแผงคอก่อน เหลี่ยมมุมดีมากสวยๆเลยกันสะบัดเดิมนะครับนะ เลขไมล์ ไมล์แท้แน่นอนใครกอแล้วไม่กอนะครับ 12,800 กิโลเมตรเท่านั้นโอ้โหหายากนะบอกเลย Brembo ซ้ายขวานะครับตัวนี้ คลัตช์นิ่มจริง บอกเลยว่าไม่เมื่อยนะคลัตช์น้ำมันปกติจะเมื่อยนะครับตัวนี้นิ่มจริงนะ ไม่ค่อยออกแรงเลยว่ะมาฟังเครื่องกันดีฝ่า ลั่นลั่น ท่อออกคู่ โอ้โห อ่ะ ปุ่มเปิดมาเลยกดปิดหมด พร้อมใช้ ฟังเครื่องดีกว่า อ๋อ มันเร่งได้แค่ 4,000 รอบมันไม่ให้เร่งได้แค่นี้ หมดแล้ว อ่ะ ประมาณนี้ดีกว่า มันต้องใส่เกียร์ สวยจริงห้องเครื่องสวยโอ้ ห้องเครื่องสวยเลย ขออนุญาตดับเครื่องก่อน สต็อปเปอร์สวยๆนะครับ ไม่ต้องห่วง พวกนี้มาตรฐานเราอยู่แล้วอ่ะทั้งหมดนี้ เอาไปเลย ราคาที่บอกข้างต้น 389,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันที่แล้วนี่เลข 4 เลยนะ ของยังไม่เท่านี้เลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าจัดทรงมาอย่างดีหล่อๆ389 ราคาเงินผ่อนออกรถตะวันออกนะครับ ช่วงนี้ตะวันออกไฟแนนซ์จัดเยอะหน่อยนะ 24,000 บาทออกรถ 24,000 บาทเท่านั้นผ่อนอยู่ แนะนำที่ 5 ปีไว้ก่อนแล้วกัน มันก็จะไม่ตึงหน่อย มันจะไม่ถึงหมื่น 9,320 โดยประมาณนะ เหมาะสำหรับเป็นรถคันที่ 2 นะครับ ใครอยากจะ up level นะเปลี่ยนอาชีพนะครับ ก็เอาตัวนี้เลยนะ เอามา turn ได้ทุกรุ่น แล้วก็ถ้าเป็นกรุงศรีก็ออกได้ แต่กรุงศรีนี่หลายหมื่น กี่หมื่นนะ 70,000วะโอ้ หลายหมื่นนะ ก็เลยเน้นตะวันออก ตะวันออกก็กรุงเทพปริมณฑลนะครับ ใครอยากอยู่ต่างจังหวัดก็ใช้กรุงศรีได้ แต่ก็ต้องดาวน์เยอะนิดนึงนะ ประมาณนี้ ฝากไว้ด้วยคันนี้นะครับ ดูรถได้ที่สุขสวัสดิ์35 หรือว่าโทร 0956495564 พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ